ชุ่มครับ
โทษครับ
เรียบร้อยครับลูกนี้ สิบหกครับเป็นผู้สังหารจุดโทษเข้าไป สี่เรียบเลยครับสี่ โยนมาลูกนี้ ลึก หลุดออกหลังมาลูกนี้
อือหือ ซัดไปแล้ว
เรียบลอยเข้าไปแล้วครับ
เบอร์สิบสี่ครับ
ทำให้ตุ๊กส้มตำขึ้นนำ ทำให้ตุ๊กส้มตำขึ้นนำปะอาวซิตี้ไปครับสองประตูต่อหนึ่งครับโดยผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ครับ ดูเพื่อนด้วยนะครับมี เพื่อนบาดเจ็บครับน่าจะตะคิวขึ้นครับวิ่ง โยนยาวมาลูกนี้
ทำทรงเดินแรงเดินคนเดียวเป็นหนึ่ง อีห้าสะหลง
เตะเร็วมาจังหวะนี้บอลอยู่ที่ถึงหรือไม่ไม่ถึงครับ ตุ๊กส้มตำ สกัดบอล เป็นผู้รักษาประตูครับวางเร็วมาจังหวะนี้บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขห้า บอลถึงผู้เล่นหมายเลขสิบครับไปคืนให้หมายเลขห้า เล่นหมายเลขห้าพาบอลเอง ก็ยังไม่ผ่านตุ๊กส้มตำดักบอลได้ครับจังหวะนี้บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับ บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบหกครับ หมายเลขมันมาเปลี่ยนแกมตั้งฝั่งขวาให้หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองมองหาเพื่อนอยู่ ยังไม่ส่งครับจังหวะนี้ยังบังบอลอยู่ครับ โยนมาลูกนี้ บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่
โอ้โห
ไม่ตรงกรอบ โยนมาลูกนี้ หมายเลขสิบเก็บบอลได้ครับ ถูกตรงตามก็ยังดักบอลได้อยู่บอลที่ผู้เล่นหมายเลขสิบห้า โยนไปทางฝั่งขวาแต่ยิงลูกนี้บอลเหินข้ามคานไปครับ เป็นสั้นๆให้กับหมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ดพาบอลขึ้นมาเอง ปั่นเข้ามาให้หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกส่งคืนให้หมายเลขห้า หมายเลขห้ามองหาเพื่อนส่งก็ให้หมายเลข สองไปคืนให้หมายเลขสิบหกครับ หมายเลขสิบหก บอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดของปาซิตี้ครับ ส่งให้เพื่อนหมายเลขสิบหก โยนมาลูกนี้ บอลลึกหลุดออกหลัง ประชาสัมพันธ์ไปยังคู่ต่อไปด้วยนะครับ เสือติ๋มจะพบกับปากระป๋องปุ้มปุ้ยบายแก้มบุ๋มครับ ชมเกมกันต่อครับ บอลอยู่ที่ตุ๊กส้มตำผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับพาบอลไปเอง มองหาเพื่อนอยู่ส่งให้หมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่ล็อกอยู่ บอลอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ดส่งให้สิบสี่สิบสี่ล็อกหนึ่งคืนให้หมายเลขเจ็ดครับ ยิงลูกนี้ ปาซิตี้ยังสกัดบอลออกมาก็ยังไม่พ้นครับตุ๊กส้มตำยังดักบอลได้ยิงสวนกันไปลูกนี้ หมดเวลาการแข่งขันครับผลปรากฏว่า ตุ๊กส้มตำเอาชนะปะอาวซิตี้ไปครับสองประตูต่อหนึ่งครับ